สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็กลับมาในเกม Bottom War กันอีกแล้วนะครับนะซึ่งก็บอกเลยว่าเป็นสงครามระหว่างแคมเมล่าปะทะ Skibidi นะครับนะที่ผมเล่นมาแล้วใน EP ก่อนก็คือเล่นเจ้านกฮูกกับปลานะครับนะซึ่งในวันนี้นะครับก็ได้มีการอัปเดตขึ้นมาใหม่นะครับนะโอ้โหซึ่งก็บอกเลยว่านั่นก็คือไททันนะครับนะโอ้โหร่างที่สามารถฟื้นฟูพลังงานแรงโน้มถ่วงได้นะครับนะที่มีความสามารถในการควบคุมพลังงานแรงโน้มถ่วงกูไม่รู้กูจะพูดหลายๆรอบนะครับนะซึ่งก็บอกเลยว่าเป็นอะไรที่โคตรเจ๋งนะครับจากตอนแรกที่เราเล่นเป็นตัวสีขาวนะฮะที่ตัวนั้นถามว่าเก่งไหมก็เก่งแล้วนะครับนะแต่ตัวนี้แม่งเก่งกว่าเยอะเลย และในที่นี้นะครับก็ยังมีตัวละครใหม่มาเพียบเลยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นการอัปเกรดของเจ้านักประดิษฐ์ของฝ่าย Skibidi นะครับนะในช่องเวอร์แลนด์นะฮะซึ่งตอนแรกมันตายไปแล้วไม่ใช่หรอทำไมมันถูกอัปเกรดมาได้วะเนี่ยสงสัยคนสร้างแบบนี้อยากให้มันอยู่มั้งครับนะแล้วตัวต่อมานะครับนั่นก็คือ Titan Monster นะครับซึ่งผมไม่รู้ว่าตัวนี้มาจากช่องไหนหรือมาจาก multiverse ไหนนะฮะนะซึ่งมันเป็นตัวที่บอกเลยว่าเจ๋งมากนะฮะแล้วตัวนี้นะครับต้องทำ kill ถึง 15,000 เลยนะฮะแล้วก็ต้องทำภารกิจ Titan Killer นะครับนะถึงจะสามารถได้ตัวนี้ซึ่งผมกว่าจะได้ตัวนี้เนี่ยใช้เวลานานอยู่พอสมควรนะครับนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับตัวมาใหม่ที่ไม่ต้องใช้ความสามารถอะไรเลยก็แค่คุณมี kill ถึง 4,000 กูก็สามารถได้แล้วนะครับนะนั่นก็คือ G-Man เวอร์ชั่นกระหลงปงนะครับแล้วส่วนต่อมานี่เลยตัวนี้เลยนะครับนะมาแล้วนี่ก็คือ Titan Destroyer นะครับนะเป็นดิวเวอร์ชั่นโหดที่สุดแล้วนะฮะก็ว่าได้นะตอนนี้โอ้โห ซึ่งเป็นตัวละครที่ต้องใช้ประมาณ 40,000 คิวเลยนะครับเกือบเท่าไททันเลยก็ว่าได้ แล้วตัวนี้นะครับนะคุณต้องปลดล็อกโดยการใช้ Toilet Destroyer นะฮะซึ่งท่านผู้ชมก็น่าจะงงนะแบบพี่ครับมันทำยังไงถึงจะได้ปลดล็อกของพวกนี้ครับผมบอกเลยนะครับให้คุณกลับไปหน้า Roblox ของเกมนี้นะครับเดี๋ยวผมพาเข้าท่านผู้ชมกลับมาที่หน้าเมนูนะครับแล้วจากนั้นนะครับนะเข้าไปที่นี่ยศตราตรงนี้นะครับเพื่อดูภารกิจว่าจะทำยังไงให้ปลดล็อกสามารถเล่นไอ้พวกนั้นได้กดคลิกเข้าไปเลยผมไม่รู้นะครับโทรศัพท์นี่มันต้องหาผ่านไหนแต่คอมคลิกอย่างนี้เลยตุ้ม จากนั้นนะครับมันก็จะมานะครับนะพวกยศตรานะฮะโอเคถ้าเราอยากปลดล็อกอะไรเนี่ยมันจะบอกเองนะฮะตัวละคร Titan Monster เนี่ยเราจะต้อง kill เหล่าไททันพวก Camera 50 ตัวนะครับนะแล้วต่อมาถ้าคุณอยากได้ไททันขุดเจาะหรือ Drill Titan เนี่ยคุณจะต้องปลดล็อกตรา Titan Destroyer ก่อนนะครับซึ่งคุณจะต้องฆ่าเหล่าไททันพวกห้องน้ำนะครับนะพวก toilet นะ120 ตัวนะครับตอนแรกมัน50นะมันเพิ่งอัพขึ้นมานะฮะแล้วส่วนต่อมาอันนี้น่าจะเป็น Titan Camera ที่โดนเข้าสิงนะที่ผมเอาตัวละครนี้ไม่ทันนะฮะเนื่องจากตอนนี้มันน่าจะหมดการหาแคมเปญแล้วแหละผมว่านะแล้วส่วนต่อมานะครับสำหรับใครที่อยากเล่นไททันนะครับนะคุณจะต้องได้ตรายศนี้นะครับ Defense Mega Titan ซึ่งในนี้นะครับมันบอกว่าเราจะต้องทำ damage ใส่ไอ Mega Titan ให้ได้ถึง 5% นะฮะพูดได้ง่ายๆก็คือเมื่อไหร่ที่มีบอสนะครับเราจะต้องฆ่าบอสให้ตายนะครับด้วยตัวของเราเองนะฮะ เอาล่ะท่านผู้ชมเปิดมาประเดิมแรกนะครับผมขอเล่น Titan Killer ก่อนเลยละกันนี้มันเป็นยังไงวะโอ้โหข้าคือ Titan Killer ข้าก็จะได้มาตัวนี้ข้าจะต้องฆ่าเราไททันถึง50ตัวเลยนะเฟ้ยเอาล่ะดูสิว่าข้าทำอะไรได้บ้างโอ้โห ข้าสามารถปล่อยปืนสารพิษได้ดูสิปิ้วนะครับนะโอ้ปล่อยได้โอ้โห สามารถ reload ได้อย่างรวดเร็วนะครับนะลองยิงดูดิติ๊บตูมนี่นะครับนะเป็นพื้นสารเคมีนะครับนะใครที่เหยียบย่ำผมบอกเลยว่าเลือดจะลดนะฮะเอาล่ะต่อมานี่คือไตรเยลโล่นะครับนะอาวุธไตรเยลโล่คืออะไรวะปิ้วนะครับโอ้นี่ยิงเข้าไปนะครับตูมรีเร็วด้วยนะครับนะอันนี้เป็นสายปืนยิงพิษแน่ๆเลยนะครับนะสำหรับเจ้า Titan monster นะครับผมไม่รู้มันมาจาก multiverse ไหนนะฮะแต่ที่รู้ก็คือมันอาวุธเยอะมากเลยและต่อมาท่าที่4คืออะไรโอ้ข้าจะปล่อยถังน้ำมันสารพิษตูมนี่ โอเคเข้าท่าเอาละเจ้า Titan Camera แกเตรียมตัวตายซะยิงเข้าไปปืนสารพิษปิ้วตูมเอาละเว้ยดูซิว่าเราโหขนาดไหนโอ้โหเราสามารถ ขี่ jetpack ได้ด้วยนะครับนะท่า5เดี๋ยวตรงที่ปึ๊บดี โอ้โหลอยได้แป๊บเดียวเองนะครับนะสำหรับตัวนี้ไม่ได้เน้นการหลบหนีนะครับนะแต่เป็นการโจมตีระยะไกลนะครับสำหรับตัวนี้ผมคิดว่าโกงนะเนี่ยลองยิงดูดิโหขนาดไหนตุ้มนี่ยิงเข้าไปดิฟิว ตุ้มนี่มาว่าจะปะตุ้มนี่ยิงเข้าไปฟิวตุ้มตายเอาดิมาเลยโอ้โหมาเจอกันดูที่เป็นไงวะตุ้มยิงเข้าไปนะครับยิงเข้าไปปล่อยระเบิดเอื้อตายฮ่าฮ่าฮ่าไม่มีใครสู้ข้าได้เอาละต่อมาไอ Titan Camera โง่โง่อีกแล้วที่ไม่ใช่ร่างอัปเกรดแกเต็มตัวตายซะ ดูสิว่าแกจะโหขนาดไหนพลังยิงสารพิษปิ้วนะครับนะเอาไว้นี่แน่เอาละตบหน้านี่ฮ่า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  แล้วต่อมาก็มีไอดิวด้วยนะครับนะเอาล่ะซึ่งไอดิวเนี่ยเราจะต้องจัดการมันยังไงดียิงเข้าไปฟิวตูมนี่แน่ปล่อยสารพิษ yellow ตูมนะครับนะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับไอสารพิษแต่นี่ไอปืนยิงสารพิษอันนี้โคตรแรงเลยนี่ยิงได้รัวๆด้วยนะครับตาย เอาละฉันจะปล่อยถังน้ำมันเอาไปกินนี่ถังน้ำมัน ตูมนะครับโคตรแรงนะครับเรียบร้อย Titan Camera เดี้ยงเลยเอาดีแต่มันบางมากเลยนะครับนะโอ้โหเข้ามาเลยต่อมาไอเดียวขอแก้มือหน่อยแล้วกันนี่โยนระเบิดใส่มันฮึบตูมนะครับนะเปิดก่อนเลยนี่แน่ไอเดียวมึงตายมึงตายนี่โอ้โหยิงสองท่านะครับ combo โคตรแรงเลยโอ้โหฉันมันปืนสารพิษแอะกูตายอีกแล้ว เอาละครับแล้วตัวต่อมานะครับนั่นก็คือไททันนักประดิษฐ์นะครับนะโอเคจาก multiverse ของเวอร์แรนนะฮะโอเค เราจะลองเล่นดูดิตึ๊บดีโอ้เอาละข้าแต่งตัวใหม่แล้วข้าเท่กว่าเดิมเยอะจากตอนแรกตัวเป็นสีขาวนะฮะซึ่งที่จริงมันไม่ได้อัพอาวุธใหม่ไม่ใช่หรอมันไม่มีไม่ใช่หรอเฮ้ยอันนี้ตัวอะไรอ่ะเฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยไม่เคยเจอตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยอันนี้ตัวอะไรอ่ะเฮ้ยอันนี้ตัวอะไรโอ้ยแม่งโคตรโหดเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ตายเลยกูเฮ้ยตัวอะไรอ่ะท่านผู้ชม เฮ้ยท่านผู้ชมเราเจอตัวละครใหม่ว่ะซึ่งผมไม่เคยเจอมาก่อนนะครับไอตัวละครนี้คือตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมึงเป็นใครเนี่ย
โอ้ฉันคือเป็ดเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยกูเป็นนกคู่มึงตายมึงตายกูจะฆ่ามึงมึงตายมึงตายมึงตายนี่เตะหน้าอึ๊บเตะหน้ามันไม่มีเลือดด้วยนะท่านผู้ชมมันเป็นตัวบ้าอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอ่ะกูตาย ท่านผู้ชมกูรีบหาเลยเดี๋ยวก่อนนะมันกูรีบหามันอยู่ไหนวะมันคือตัวอะไรวะเฮ้ยมันเป็นเป็ดเป็ดอยู่ไหนเป็ดอยู่ไหนใครซ่อนเป็ดไว้บักไหนซ่อนมันเป็ดมันอยู่ในเผ่าก๊อตด้วยนะครับนะท่านผู้ชมมันอยู่ในเผ่าก๊อตโอ้โหไอหมอนี่นะครับนะ600,000 คิวเลยเหรอหรือว่ามันเป็นเจ้าของห้องมันเป็นแอดมินป่าวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะมันอยู่ไหนวะเฮ้ยเป็ดมันไม่มีอยู่ในนี้เหรอมันอยู่ไหนอะเผ่า Skibidi เหรออยู่หลังไอ Destroyer เปล่าไม่ใช่นะครับนะเฮ้ยเป็ดมาจากไหนอะท่านผู้ชมมีใครเคยเห็นไหมมีใครเคยเห็นเป็ดหรือเปล่า โอ้ท่านผู้ชมนะครับไอตัวตะกี้สุดท้ายมันก็หายไปแล้วนะฮะมันไม่อยู่แล้วมันชื่อแอนนี่นะครับนะผมไม่ได้ add เพื่อนมันไว้ด้วยมันมาเล่นแป๊บเดียวแล้วมันก็หายไปเลยท่านผู้ชมครับใครเคยเจอมันช่วยบอกใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับว่ามันคืออะไรนะฮะเอาล่ะต่อมาครับเราจะลองเล่นไอ Skibidi นะครับเวอร์ชั่น 4,000 ดูดิมันคือตัวอะไรนะครับ
โอ้สวัสดีฉันคือโอ้โห Skibidi เวอร์ชัน โอ้สามารถแยกร่างได้
แยกร่างได้ยังไงวะเดี๋ยวก่อนนะมันทำอะไรได้อ่ะเอาละลอยไปได้นะครับ
ผู้ข้าบิน jetpack ได้แล้วจากนั้นข้าก็จะไปเลเซอร์นี่
ปล่อยใส่มันเลยเจ้าไททันโง่ <laughs> ก็ยังเป็นร่างกระจอกอยู่ไม่ใช่ร่างโหดใช่ไหมล่ะดีชนะได้ว่ะเฮ้อเอาละนะครับต่อมาเจ้า Speaker นะครับนะโอ้ Speaker บอกแกหนีข้าไม่พ้นหรอก
ไงอย่างนั้นเหรอแกมาเจอกันหน่อยสิ
มาเลเซอร์นี่นะครับนะเอาผมตายแล้วนะครับนะปรากฏว่าผมได้ตัวอะไรมาแทนวะเนี่ยเฮ้ยกูได้ตัวอะไรมาแทน
นี่ไงพยังแรกพยังแยกร่างนะครับนะ
ไม่ใช่แยกร่างแล้วอันนี้คือมึงหนีออกมาจากไททันแล้วนะครับนะแสดงว่าไอ้ตัวนี้เป็นตัวควบคุมไททันตัวใหญ่นะครับนะนี่คือตัวจริง
สวัสดีครับผมคือ นักวิทยาศาสตร์ที่หนีออกมาจากหุ่นทดลองตะกี้ที่ผมเอาไปสู้ครับนะครับ
อ้าวได้มาอย่างนี้ซะงั้นเอาล่ะแล้วต่อมานะครับเราเจอเจ้าดิวแล้วนะครับนะโอ้โหในครั้งแรกที่เราเจอมันดูซิมันจะทำอะไรได้โอ้โห มันมีท่าขุดเจาะเหมือนไอตัวดิวเวอร์ชันแรกเลยว่ะลองปล่อยเลเซอร์ใส่มันเลยนี่แน่เลเซอร์จิ้ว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 อะไรเนี่ยโอ้มึงอีกแล้วเนี่ยโอ้ยเลเซอร์เราโคตรแรงเลยนะผู้ชมเลเซอร์เราโคตรแรงเลยแต่เจ้าดิวนี่มันโหดเกินไปว่ะดูดิโอ้ เฮ้ยกูตายนะครับนะโอ้โห เดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวค่อยมาเล่นไอดิวกันละกันนะฮะ เอาล่ะต่อมาท่านผู้ชมถึงเวลาเล่นเจ้า ไททันร่างที่สามารถควบคุมแรงโน้มถ่วงได้นะครับนะไหนลองดูที่มันจะต่างจากไอ้ร่างขาวแค่ไหนตุ้มโอ้ ข้า มาแล้ว <laughs> ฮ่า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 ตุ้มตุ้ม ดูซิมีพลังใหม่นะครับนะนี่นะข้ามีดาบที่ทรงพลังย่า มีใครสู้กับฉันอีกไหมแล้วก็เลเซอร์นะครับนะ เอาละต่อมาไอหมอนี่มันอาจจะมาสู้กับฉันอย่างนั้นเหรอแป๊บหนึ่งขอวาดแป๊บนะครับนะแล้วก็มีพลัง Cosmic TV นะครับตูมก็ไม่ต่างอะไรจากไอตัวขาวนะพลังนะครับไม่ได้มีอะไรที่ พลังแบบแรงโน้มถ่วงอะไรเลยนะครับต่อมาอันนี้คือเลยไททันโอบีเหรอคืออะไรวะอึ๊บคืออะไรวะคืออะไรอ่ะอ้าวอันนี้คืออะไรฮึบติวเอ้าอ๋อปล่อยลูกบอลเหรอนะครับนะโหเอาละนี่นะจะมีใครสู้ข้าไหมย่าฮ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 ึบย่าโอ้โหฟันทีรู้เรื่องย่าฮ่าฮ่าฮ่าย่านะครับนะโอ้โหนี่เลเซอร์ใส่ไททันร่างแรกที่ ข้าโดนควบคุมอยู่อ้าวนี่วาร์ปแม่งเลยแอะตายนะครับเรียบร้อย กูต้องรออีก20นาที30นาทีเลยนะครับสำหรับตัวนี้ ก็ประมาณนั้นแหละนะครับท่านผู้ชมสำหรับไททันเวอร์ชั่นใหม่ก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่นะผมว่านะไม่ได้เก่งเลยสงสัยเขายังไม่อัปเดตมั้งถ้าอัปเดตเดี๋ยวผมกลับมาเล่นอีกทีนึงมันน่าจะมีพลังใหม่ขึ้นมาแหละผมว่านะน่าจะเหมือน Story World แหละใช่ไหม
โอ้ไม่รู้สิกูเดินอยู่กับที่
ช่วยด้วยกูเดินอยู่กับที่ อะไร ต่อมาท่านผู้ชมผมกลับมาเล่น Titan Monster นะครับนะโห Titan Monster มาแล้วนี่เนี่ยตบเป็นหมาเลยพวกไททันนี่เวอร์ชั่นกระจอกฮ่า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 พลังสารพิษนี่แรงด้วยนะครับพลังสารพิษจะหนีไปไหน ระเบิดนี่ ตูมนะครับโอ้โหปล่อยแม่นด้วยครับนี่ลอยเข้าไปแล้วก็ยิงฟิวตูมนะครับนะแต่มันคอยหลบเราอะเอาละจัดการเจ้าหมอนี่ก่อนนี่สารพิษเราโคตรแรงเลยนะครับนะโอ้โหที่จริงไอ้ตัวนี้มันไม่ใช่ตัวบูนะครับนะสำหรับเจ้า Titan Monster เนี่ยมันเป็นตัวยิงจากระยะทางไกลนะฮะเป็นตัวเหมือนเอาไว้ last shot อะนี่เอาละบินไป ผมจะลองไปยิงบนตึกดูที่จะเป็นยังไงนะฮะ
2,000 years later.
เอาละท่านผู้ชมตอนนี้ผมขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับโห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 ข้าจะสอยพวกมันให้หมดนะครับนะเอาละมองเป็นภาพfirst person นะครับนะจะได้ยิงง่ายนี่โอ้โหยิงคล่องมือเลยนี่เราต้องยิงลงพื้นนะครับเพราะว่าเนื่องจากสารพิษเนี่ยมันกระจายลงที่พื้นนะครับนะเป็นสารสีเขียวนะครับถ้าใครไปเหยียบมันก็จะโดนด้วยนะครับนี่ตายไปดิตายเหยียบเข้าไปยิงเข้าไปอาจจะโอ้โหเอาละต่อมาเราต้องไฟกับไอ้หมอนี่ว่ะเรามี2ปืนนะครับนะเรามีปืนไตไททันด้วยไต yellow นี่ปืนไต yellow แล้วก็ปืนสารพิษนะครับนะอ่ะยิงเข้าไป2อันพร้อมกันฟิวฟิวฟิวโอ้โหโคตรโกงเลยว่ะปล่อยปืนไต yellow นะครับปิ้วปิ้วพวกเราหนีแล้วไอ้หมอนั่นมันยิงสารพิษนะครับนะโอ้โห จะขึ้นมาหาฉันอย่างนั้นเหรอโอ้โอ้โอ้ชิบหายแล้วมันขึ้นมาพร้อมกันโยนระเบิดลงไป ฮึบตูมนะครับนะมันโดนระเบิดกูไปดีนะครับนะอย่าขึ้นมานะเว้ยข้าคือ ไต ไททันไม่ใช่แล้วข้าคือ Titan monster มึงอยากขึ้นมาเอาระเบิดลงไปเลยกูจะระเบิดตัวแล้วนะนี่ ระเบิดไปดิระเบิดไม่ค่อยแรงนะครับท่าสี่เนี่ยดูดิมันขึ้นมาฆ่าผมหมดทุกคนเลยแม่งเฮ้ยมันเป็นอะไรกับกูบ้างไปเนี่ย เอาละโอ้งั้นข้าต้องเล่นหน่วยบูละกันนี่หน่วยบูของแท้มาแล้วเว้ยย่าโล่กันนี่โล่กันนะครับโล่สีดำนะครับเอาละกันเสร็จแล้วจากนั้นก็ตีมันตีวาบเสร็จตีตบขวานนี่แน่ฮ่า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 จะมีใครสู้ข้าอีกไหมนี่เฮ้อการตีของข้าเป็นจังหวะนี่แน่ฮึบนี่แน่นี่แน่มาดิมาไฟกันย่าขวานสับหน้าต่อยเตะนะครับนะโหจะมีใครสู้ฉันอีกไหมฟึบวาบวาบไอ้นี่งงพูดอยู่ไหนวะอยู่นี่เว้ยนี่แน่เข้ามาเอาละข้าจะไปหาพวกแกแล้วจากนั้นข้าก็จะ3 2 1โอ้พวกเราหนีแล้ว โอ้โหเรียบร้อยนะครับก่อนจะตายก็ระเบิดตัวทิ้งซะโคตรโหด เอาล่ะต่อมาท่านผู้ชมผมขอเล่นเจ้าปลาบ้างนะครับนะดูเจ้าปลา
สวัสดี สวัสดีครับผมคือปลาบูเดี๋ยวผมเต้นโชว์ให้ดูนะครับ
ย่า โอ้ เออเออเออย่า
โอ้อะไรเนี่ยใครมาใส่ตูดอะไรแถวนี้พวกเราอย่าไปสนใจไอ้ปลาโง่ดิแกว่าฉันปลาโง่อย่างนั้นเหรอเอาละพลัง โอ้มันเป็นบ้าแล้วมึงเนี่ย
เอาล่ะต่อมาเล่นไตไททันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะฮะไปไตไททัน
โอ้ข้ามาแล้วไตไททันตะกี้ได้ข่าวว่ามันมีไอ้ดิวแมนนี่ข้าจะไปหลบซ่อนตรงนี้รอเจ้าดิวแมนดูซิว่าเจ้าดิวมันจะโหขนาดไหนถ้าเจอกับข้านะครับนะ
อยากรู้เหมือนกันนะฮะคนละ multiverse เลยนะครับนะไอดิวนี่มันมาจากดอมสตูดิโอนะครับส่วนอันนี้มาจากเวอร์แลนด์นะครับนะช่องเวอร์แลนด์นะครับมันต่างกัน
นี่แน่ เข้ามาเข้ามา
แต่ผมคิดว่าไอไททันเนี่ยผมว่า skill มันยังไม่อัปเดตนะครับแต่ skin มันอัปเดตไปแล้วอะนะครับ มันน่าจะมีพลังแบบแรงโน้มถ่วงอะไรสักอย่างบ้างดิผมว่ามันแค่รออัปเดตก่อนนะครับตอนนี้มันยังไม่ได้อัปเดตแค่นั้นเอง
เอาล่ะพลัง cosmic ว้า
มันคือพลังอันนั้นเลยพลังจากไอตัวสีขาวหมดเลยนะครับทั้งนั้นเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยนะครับ
นี่เอาละอ๋อนี่เลเซอร์ไป ไอ้หำน้อย
กูไม่ได้หำน้อยเว้ย
นะครับเอาละตีเข้าไปย่านี่ ultimate ดาบของฉันมันแรงใช่ไหมล่ะว้านี่แน่เข้ามาเข้ามาจะไม่มีใครฆ่ากูได้หรือไงวะเนี่ยไอ้ดิวแมนอยู่ไหนดิวไททันกูอยากเจอมัน
นะครับนะทำไมมันไม่โผล่มาวะเนี่ย
โอ้กูอยากตายเว้ยโอ้แต่ตายทีนึงกูรอ20 นาทีเลยนะไฟ โอ้เอาละเดินต่อไปเดินต่อไปไอ้พวกกระจอกพวกนี้โอ้ทำไมมันเยอะจังเลยวะเนี่ย
โอ้โหใน EP นี้นะครับนะก็คงไม่ได้มีอะไรมากหรอกนอกจาก Easter egg ที่เราเพิ่งเห็นไปนะครับเราเจอเจ้าเป็ดนะครับนะในคลิปนี้ซึ่งเป็นเรื่องบังเอิญมากเห็นมันแค่แป๊บเดียวเองนะฮะอ่ะกูตายแล้วนะครับนะซึ่งตะกี้ถ้าท่านผู้ชมมีความรู้เกี่ยวกับเจ้าเป็ดนะครับก็บอกใต้ล่างคอมเมนต์ได้นะฮะ อ่ะต่อมาเราเล่นตัวอื่นบ้างดูดิอ่ะลองเล่นไอดิวดูดิ
เอาล่ะต่อมากลับเข้าสู่โหมดจำเป็นนะครับนะฮูสวัสดีครับผมมาแล้วครับโอ้ผมเจอตัวอะไรเดี๋ยว
โอ้ไอดิวอีกแล้วนะครับนะที่กูไม่มีปัญญาเล่นเดี๋ยวก่อนนะไอดิวอ่ะ
โอ้แกตายซะเอาละพลัง timer
ตูมระเบิดตัวนะครับโอ้โหไม่เป็นไรเลยเลือดมันรถขี้ปะติ๋วอะไรมึงก็เนี่ยทำไมมึงโหขนาดนั้นวะเนี่ยไอดิวเอาแหละกู teleport หนีก่อนหนีก่อนแล้วเว้ยเฮ้ย
โอ้แกจะหนีไปไหน
กูหนีก่อนแล้วเว้ยแต่ท่านนาฬิกาก็ท่านนาฬิกาเถอะกูขอหนีก่อนไม่แอะกูตาย
เอาล่ะในจังหวะนี้ขอให้มันเจอกันก่อนนะครับนะไอ้ดิวมึงอยู่ไหนโอ้ข้ามาแล้วโอ้เอาแล้วครับนะสองตัวเจอกันนะครับขอมุดดินก่อนละกันไม่มีมุดดิน ลำแสงอุลตราตายนะครับนะแล้วก็พลังดาบ ultimate ของฉันย่าฟันฟันนี่จะหนีไปไหนฟันหน้าเข้าไป ฟันหน้าเข้าไป ฟันหน้าเข้าไป ฟันหน้าเข้าไปโอ้โหทำไมมึงอึดจังเลยวะเอาละนี่รังสีคอสมิกนะครับนะ
ตายบอมึงตายบอตาย ตายไหมไม่ตายนะครับแม่งมุดดินหนีอีก
อะไรวะแกคิดว่าหนีฉันพ้นหรือไงมาดิว้า โอ้โหมานี่แน่ฟันฟันฟัน
มันไม่ตายวะฟันเข้าไปเฮ้ยมึงไม่ตายวะไอ้ดิวมึงอึดขนาดนั้นเลยเหรอวะเนี่ยหรือว่าดาบกูมันทู่หรือยังไงเนี่ยเฮ้ย อ้าวสุดท้ายกูไม่ได้คิวใครได้คิวแทนกูวะเนี่ยเฮ้ย ท่านผู้ชมต่อมานะครับ เล่น Speaker ดูดินะครับ
Speaker Titan เอาละยิงรอบทิศ
ดิแน่ยิงอยู่แป๊บหนึ่งนะครับเฮ้ยเอาอีกแล้วมาอีกแล้วนะครับมีคนมีตัวนี้แอนนี่บอยแอนนาบอยแอนนาบอยนะครับนะมันชื่ออันนี้นะครับนะ600,000เราเจอมันอีกแล้วในเซิร์ฟที่ไม่คิดว่าจะเจอมันอีกนะครับนะเอาละเราต้องลองทุกตัวนะครับคราวนี้ลองทุกตัวเราต้องลองทุกตัวเอานกคู่นกคู่นกคู่เอาละ
เฮ้ยหวัดดีจ้าฉันคือเป็ด
นะครับเป็ดเตียมึงนี่เจอหน่อยเป็นไงล่ะ พลังตาเลเซอร์มาอะไร
ไม่เป็นไรนะครับเฮ้ยมึงไม่เป็นไรได้ไงอ่ะเฮ้ย นี่เนี่ยเตะเข้าไป แน่เฮ้ย แน่เฮ้ยเฮ้ยไอเป็ดมึงบ้าหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยมึงเป็นตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยนี่เนี่ยเฮ้ยสู้มันไม่ได้ท่านผู้ชมมันเป็นอมตะ ท่านผู้ชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็คงต้องจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะสำหรับการอัปเดตไททันแล้วก็ดิวไททันแล้วก็การอัปเดตตัวใหม่ไททัน monster การอัปเกรดของเจ้าไททันประดิษฐ์นะครับนะแล้วก็เจ้าตัวนี้ด้วยซึ่งไม่รู้มันคือตัวอะไรนะฮะซึ่งแต่มันสามารถแยกร่างออกมาได้นะครับนะก็คือแยกออกมาเป็นตัวเล็กนะครับที่ควบคุมอยู่ภายในตัวใหญ่กูไม่รู้กูพูดอะไรนะครับนะโอเคเอาล่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับก็คงต้องจบไปเพียงเท่านี้แหละบาย แชะ